สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่านะคะ ของชาวธาตุลม มิถุน ตุล แล้วก็กุมนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็ channel นี้นะคะ จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับ ชาวธาตุลมในหัวข้อสองคนรักเก่านะคะ ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลม มิถุน ตุล กุมนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ Main Energy ของชาวธาตุลม มิถุน ตุล กุมที่ยังคงคิดถึงคนรักเก่านะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอ Main Energy หนึ่งใบค่ะ Main Energy นะคะ ได้เป็นไพ่แปดเหรียญค่ะ อ๋อ ขอโทษค่ะ เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่หกเหรียญชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะ หรือนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติเนาะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าผูกพันกันมานาน ช่วยเหลือกันมานานนะคะ อืม <coughs> เอ่อ ไพ่หกเหรียญค่ะ เป็นไพ่ของการให้โอกาส หรือขอโอกาสก็ได้นะคะ หมายรู้สึกว่าชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณน่าจะอยากที่จะขอโอกาส หรือว่าอยากจะที่จะให้โอกาสนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่คุณยังไม่ลืมเขานะคะ อืม เอ่อ อาจจะไม่ได้ให้โอกาส แต่ว่าอาจจะเป็น การขอโทษ การให้อภัยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ อืม มีคนอยากจะได้โอกาสนั้น มีคนอยากจะขอโทษนะคะ มีคนอยากจะต้องการ อ่า คำ เขาเรียกว่า การให้อภัย นั่นเองนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ที่มีต่อ คนรักเก่าคนที่คุณคิดถึงนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูความคิดความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมต่อเขาคนนั้นค่ะ คุณคิดและรู้สึกกับเขายังไงคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ สี่เหรียญนะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงนะคะ เขาคนนั้นนะคะ เป็นยังไงบ้าง เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณยังไงนะคะ มาดูกัน สิบถ้วยค่ะ เก้าเหรียญนะคะ The World ค่ะ และเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ โอเค ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคะ แถวบนคือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา และแถวล่างคือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ อ่า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะคุยกับ อ่า ชาวความจริงก็ มี ธาตุน้ำ ธาตุดินนะคะ ธาตุ ไฟเนาะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ โดดเด่นมากๆเนาะ ไพ่ชาวต่างชาติขึ้นมาเยอะเลยนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่านะคะ ตัวชาวธาตุลมเองนะคะ ได้เป็นไพ่ สี่เหรียญนะคะ เก้า ไม้เท้านะคะ เจ็ดถ้วยและไพ่ Wheel of Fortune อืม ไม่รู้สึกว่าตัวคุณยัง ยังกอดเก็บความรู้สึกนั้นไว้ ยังกอดเก็บเขาคนนั้นไว้ในหัวใจ ถึงแม้ว่านะคะ ไพ่ใบสรุปมันจะเป็นไพ่ Wheel of Fortune ต่างคนต่างก็นะคะ ไปมีอนาคตของตัวเองแล้ว คุณรู้ว่า มันจบลงไปแล้วในความสัมพันธ์ คุณรู้ว่าเราต้องเดินหน้าต่อไป นะคะ แต่มันเหมือนกับ บางครั้งบางทีนะคะ คุณก็อยากจะย้อนเวลากลับมาหมุนเข็มนาฬิกาวนวนย้อนเวลากลับไปอะค่ะ อืม อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะแก้ไข นะคะ ไพ่เก้าไม้เท้า คุณยังไม่ลืมนะคะ แล้วก็คุณยัง คิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็คุณยัง คุณรู้ว่าคุณ ควรจะนะคะ move on ได้ทั้ง ตัวแล้วก็หัวใจ แต่ความจริงแล้วค่ะ หัวใจของคุณน่ะยัง move on จากเขาไม่ได้นะคะ ยังคงกอดเก็บความรู้สึกนั้น ยังคงกอดเก็บ คนคนนั้นไว้ในใจ นะคะ ยังไม่ไปไหนนะคะ แล้วก็หมายรู้สึกว่าถ้าหากว่า คุณขอพรได้สักข้อหนึ่งนะคะ จาก เทวดา จากจักรวาล จากองค์เทพที่ไหนสักแห่งหนึ่ง คุณก็จะขอนะคะ ให้มีโอกาสได้พบได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม เนาะ ส่วนแถวล่างคือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ เขา ตอนนี้นะคะ ต่างอย่างที่บอกอะค่ะ ตัวเขา จบแล้วจริงๆกับคุณนะ ในความรู้สึกของเขาคือตอนนี้นะคะ เอ่อ มันเป็นแค่ความทรงจำเท่านั้นนะคะ เขา move on เขาเริ่มต้นใหม่นะคะ เขามีคนของคนใหม่ไปแล้วอะนะคะ อืม ซึ่ง กับคุณน่ะ นะคะ มัน มันเพียง มันเป็นเพียงแค่คนที่เคยคบเคยรู้จัก เป็นคน ที่อยู่ในความทรงจำในอดีตที่มันผ่านไปแล้ว แล้วก็เขาเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ เอ่อ ต่างกับคุณที่ยังคิดถึงยังรอคอยนะคะ แต่ตัวเขาเนี่ยหมายรู้สึกว่าเขามีความสุขดีแล้วอะค่ะ ตอนนี้นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็นะคะ ตรงนี้นะ ความรู้สึกของเขาและคุณนะคะ สามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำนะคะ แนวโน้มอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่ กับคนรักเก่าของคุณนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไร จะมีโอกาสที่จะ เอ่อ ได้ พบได้เจอนะคะ กันหรือเปล่านะคะ มาดูกันค่ะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตเนาะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมเนาะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบค่ะ สิบเหรียญนะคะ สเตรนค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ก็ได้นะคะ คุยกับชาวต่างชาติได้เนาะ เอ่อ เอาค่ะอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ระหว่างคุณกับคนรักเก่าในอนาคต ถามว่ามันจะมีโอกาสที่จะได้ กลับมาพูดคุยนะคะ กลับมาเป็นเพื่อน นะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นเพื่อนกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ต่อกัน เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรก็ได้อะที่ ที่ ที่มันยังมีความรู้สึกที่ดี ให้แก่กัน ปรารถนาดีให้แก่กันอยู่อะค่ะ ในอนาคตไม่รู้สึกว่ามัน มีโอกาสนะ ที่ ที่ ที่จะมี เขาเรียกว่าที่จะมีแนวโน้มนะคะ ที่จะได้ พูดคุยพบปะ นะคะ มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันอาจจะผ่าน วันแล้วก็เวลา ไปแบบว่านานพอสมควรนะคะ อืม เป็นเดือนเป็นปีนะคะ อาจจะหลายปีด้วยซ้ำไปนะคะ มันจะมีการ ได้เจอกันอีกครั้งนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าการเจอกันน่ะ ถามว่ามัน มันจะกลับมาเป็น เป็นคนรักกันอีกได้ไหม ตามหน้าไพ่ไม่รู้สึกว่ามันยากลำบากมากๆนะคะ เพราะว่าอาจจะต่างคนอาจจะต่างมีครอบครัวกันแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ การกลับมา พบเจอกันก็อาจจะเจอกันในสถานการณ์ที่อาจจะ บังเอิญคาดไม่ถึง นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่มันจะไม่ใช่การตั้งใจที่จะมาเจอกันนะคะ อืม เนาะ แล้วก็นะคะ เอ่อ ถามว่าการเจอกันในครั้งนี้ค่ะ มันจะ เอ่อ ไปในทิศทางที่ดีไหมนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันจะไปในทิศทางที่ดีนะ ถ้าหากว่าตัวคุณเนี่ย สามารถที่จะ เอ่อ ตัดความรู้สึกของคนรักออกไปได้อะค่ะ อืม นะคะ มันก็จะกลายเป็นเพื่อนกันเนาะ แต่ถ้าหากมันตัดไม่ได้เนี่ย การเจอกันนะคะ มันก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ย กลับมาคิดถึงแล้วก็ วุ่นวายใจ กระวนกระวายใจ แล้วก็เป็นทุกข์อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่ค่ะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ Hermit ค่ะ แปดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ เจ็ดไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ การที่คุณยังคิดถึงเขามันไม่ผิดหรอกค่ะ แต่เพียงแต่ว่า เราไม่สามารถที่จะ เอ่อ บังคับนะคะ หรือว่า ย้อนเวลากลับไปแก้ไข เรื่องราวในอดีตได้ ดังนั้นค่ะนะคะ คุณทำได้เพียงแต่ เก็บมันไว้นะคะ เป็นบทเรียนนะคะ คิดถึงได้นะคะ ไม่ผิดนะคะ แต่ว่า เอ่อ การที่คุณคิดถึงเขาอะค่ะ การที่เราคิดถึงเขาโดยที่เราบริสุทธิ์ใจ โดยที่ไม่ได้จะ บังคับให้เขาต้องมาคิดถึงเราตอบหรือนะคะ อะไรก็ตามนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณสามารถที่จะทำได้ บางครั้งบางทีนะคะ ถ้าหากว่า การที่เราคิดถึงมากเกินไปจนจนกระทบต่อสภาพจิตใจของเราอะ อืม แล้วมันไม่สามารถที่จะกลับไปได้แล้วอะค่ะ ทางแก้ไขอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นการบล็อก บล็อก ไม่ใช่บล็อก บล็อกเพื่อไม่ให้เขาส่องเรานะ แต่เป็นการบล็อกเพื่อที่จะบังคับตัวเองนะคะ ไม่ให้ไปใจจดใจจ่อหรือว่าไม่ให้ไปสนใจแต่เรื่องของเขานะคะ จนจนเราไม่สามารถที่จะ move on ได้นะคะ ในเมื่อความสัมพันธ์นี้มันได้จบลงไปแล้ว แล้วก็มีการหันหลังให้กันแล้วอะค่ะ อืม ในอนาคตนะคะ ถ้าหากว่าคุณและเขาได้ห่างกันไปนานๆ แล้วความรู้สึกมันเจือจางลงไป เมื่อนั้นอาจจะเป็นโอกาสดีๆที่เรากับเขาจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม แต่ตอนนี้ ณ ตอนนี้นะคะ คุณต้องยอมรับความจริงนะคะ แล้วก็ move on ให้ได้นะคะ อะไรที่มันแล้วไปแล้วก็ปล่อยให้มันแล้วไปนะคะ อย่าฝืนนะคะ แล้วก็อย่าเอาใจไปจดจ่อกับเหตุการณ์ความสัมพันธ์ที่มันได้จบลงไปแล้วตั้งแต่ในอดีต มันจะทำให้คุณ move on ไม่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนเนาะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ